สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ กลับมาลงให้เหมือนเดิมนะคะลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ Vip หลายๆท่านขอมานะคะพี่พี่จ๋าแอดมีเวลาก็ลงให้เนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้ลงตลอดนะคะพี่พี่จ๋าบางทีเลิกงานดึกอาจจะไม่ได้ลงนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่าก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันเนาะ สำหรับตารางตัวเด่นของแอดก็จะมีสองนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่นะคะเก้าหรือหกเนาะเก้าหรือหกนะคะ อ่าสายวิ่งสายรูดนะคะแอดให้วิ่งรูดที่เก้า สองนะคะวิ่งรูดที่เก้ากับสอง เก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะอ่ะ มาดู สองกันบ้างนะคะ สองศูนย์ สองสี่ สองห้า แล้วก็สองเจ็ดนะคะพี่พี่จ๋าถ้าท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางเลยเนาะสามตัวก็เช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะเราดูชุดกัน ชุดกันก็จะมีหกศูนย์ สี่หกนะคะอ่ะชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ และก็ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ